ติดตามรายการอีสานเช้านี้กันต่อนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศการประชุมสมัยวิสามัญกันแน่นะคะ อยู่ที่อบจ.อุบลราชธานีนั่นเองค่ะ โดยทางสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เพิ่นได้เดินหน้าขับเคลื่อนพัฒนาส่งเสริมสุขภาพและก็ส่งเสริมกิจการพัฒนาจังหวัดนั่นเองค่ะ โดยที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมัยวิสามัญนะคะ สมัยที่สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น ซึ่งก็มีนายม่วนชนกันตินันค่ะ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ได้เป็นประธานร่วมด้วยนายการกันตินันนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี คณะผู้บริหารหัวหน้าส่วน สมาชิกสภา ผู้บริหารเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือว่ารพสตในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ห้าสิบสี่ แห่งนะคะ และก็โรงเรียนในสังกัด สิบสอง นะคะ ร่วมในการประชุมในเทื่อนี้สำหรับการประชุมดังกล่าวค่ะ
ครับ
มีวาระนะคะ ระเบียบวาระการประชุมว่าโดยเรื่องของการรับรองการรายงานการประชุม สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมัยวิสามัญสมัยที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่หก ที่ผ่านมา วาระเรื่องของยติขออนุมัติใส่จ่ายเงินบำรุงเพื่อการสาธารณสุข และการบริหารจัดการของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือว่ารพสตนะคะ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
ประเภทครุภัณฑ์และกะวาระเรื่องของยติขอความเห็นชอบ ขอกู้เงินทุนนะคะ ส่งเสริมกิจการองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือว่ากสอนะคะ แปดสิบเก้า โครงการ งบประมาณกว่านะคะ หกล้านเก้าแสนบาทนะคะ โดยประธานก็ได้รับฟังหลักการ และก็เหตุผลในการดำเนินการนะคะ จากเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้อง และก็ได้ขอมตินะคะ ความเห็นชอบจากทางสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งสมาชิกก็ได้ให้มติการเห็นชอบอย่างเป็นเอกฉันท์นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นการประชุมนะคะ เพื่อที่จะเฮ็ดเรื่องของโครงการในการที่จะพัฒนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ